เรียกว่าเป็นนางปาดนะครับสำหรับสโมสร IBK สโมสรที่พรพรรณ เกิดปราชญ์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตัวเซตนะครับไปเล่นให้กับสโมสรดังกล่าว ซึ่งวันนี้นะครับเจอกับทีมของเมกาวิตี นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่เล่นให้กับลีกเกาหลีใต้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่า สอง เซตแรกเนี่ย IBK แพ้ไป แอดมินก็แบบโอ๊ยทำไมวันนี้เล่นไม่ดีเลย สอง เซตแรกเนี่ย แล้วแอดมินก็หลับไปครับทุกคน หลับแบบนานพอสมควร ตื่นขึ้นมา อ้าว เซตห้ามาแล้ว แล้วสุดท้าย IBK ก็ชนะไป สามต่อสอง เซต เฮ้ย ทำไมพลิกอะไรขนาดนี้นะครับผม สิ่งที่แอดมินตกใจไปมากกว่านั้นก็คือทำไมลีกเกาหลีใต้แบบชาลง challenge ไม่ได้มีผลอะไรเลย มีผลน้อยมากนะครับ หลายๆลูกหลายๆจังหวะที่ค้านสายตาเหลือเกินนะ เออ ก็ต้องแสดงความยินดีกับพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ที่เก็บชัยชนะมาได้สุดยอดจริงๆ อย่างไรก็ตามนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์ยังมีแมตช์การแข่งขันลีกเกาหลีใต้อีก ยี่สิบ กว่าแมตช์รับชมยาวๆทุกคนนะ ชมกันแบบยาวๆ ติดตามกันได้ครับ